มันเลยหายายหน่อยเร็ว
จะติดงานผมน่าจะ
อุ้มได้ค่ะป้าเปียก
ครัวเพราะวันไหนที่ลุง
ถ่ายให้หน่อยป้ากำลังถ่ายคลิปอยู่ถ่ายให้หน่อย
ครับครัวทำครัวของผมนะครับ แต่ถ้าลุงติดงานนะถ้าไม่ได้ทำ
จะไปฝากแม่อ้าวตายแล้วเสียงขู่
นั่นแหละ
จังเลย
สวัสดีจ้าแอดชัยนะครับ
ร้อนแดด
ดูให้แล้วจ้าขอบคุณครับ
กลางของอีแหน่มันสิลม
บ่าวนุ่น
กลัวจังเลย
สวัสดี
กลัวจังเลยกลัวจังเลยถ่ายภาพไปฝาก
หนู ถุงทอง
ถุงทอง
อย่าดุสิลูกเขาร้อนแดดจะป้าเปียก
โอ้ย
มันดึงเอง
แต่ร้อนแดด
โอ้ยเขาร้อนแดดเขาร้อนแดดโอ้ยนอน
จิแกล้ง
ได้จับแค่นี้ก็ดีใจจังเลย
ขึ้นไหนเพิ่นเอาตลอด
ตาอี
ทีละนิดทีละหน่อยนะ
โอ้ยอย่าลืมฉันนะครับหนึ่งเจล
ขู่ง่องง่องง่องเหมือนเอ๋ยไม้ทองเลยขู่ง่องง่องง่อง
ด้วยนะครับ
คุณน่ะเพิ่นหิวน้ำอ่ะ
ครีม4กระปุก2,800นะครับ
ลีนาลี
ครีม5กระปุกนะครับ3,350โอ้ยอย่าลืมฉันนะครับขอบคุณมาก
ฟอง
เอ้ย
คนหนึ่งครับ
ห่วยนู่โตหงปันไดตัวที่ออกจากเก้าอี้กัน
ไม่ค่อยร้อน
ถุงทองร้อน
ไม่ร้อนแต่ผมมาร้อน
ทานข้าวยังจ้า
นะครับ
จ้า
ร้อนครับตรงนี้
ได้จับถุงทองได้อุ้มถุงทองแล้วนะคะ
ไม่ใช่ค่าลุงไป
ตั้งก็มองสาธารณะกับเป็นของสาธารณะ
ผมยังไม่ทราบ
อุ้ยดูสิจับไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าจับหลอดน้ำเองได้ด้วยโอ้จับหลอดน้ำเองเป็นด้วย
รายละเอียดเยอะพอสมควร
นั่นว้ายจับหลอดน้ำเอง
นะครับ
กินเป็นตา
เดี๋ยวผม
เป็นตาขาแถเป็นตาขาทิ้งแถคู่จะคว่ำแถ
จะทราบตรงนั้นได้แล้วก็ไม่สามารถที่แจ้ง FC พี่
เหมือนเด็กน้อยหมาเหมือนเด็กป้าเปียก
อัปเดตได้เลยค่ะจะคอยดูติด
หมากับเด็กก็เหมือนเด็ก
JIGI นะครับ
เพิ่นเอามาให้ยัง
มีขู่อีกมีขู่อีกโอเค
ใจ
ต่ำปลา
กล้องแม่นะพ่อ
มันติดเสียส่งมา
พ่อพ่ออยู่8 นาที
เพิ่นกำลังจะมัดผมติดดอกทานตะวันให้กัน
นะครับ ขอบอกนะฮะพี่น้อง
หนูเอ้ย
โอ้ย
คนเหลือเด้อผมเมนเดียวของเพื่อนนั่นเราปากถึง
คุณนายแก้ว channel นะให้ใจอยู่บนถนนนะครับ คุณมันทองนะครับ
ที่มันดันนะมันใส่
อันนี้นะคะแม่มาต่อยเพิ่นบอกว่าจะมัดจุกผมให้ช่างพงนะคะ ให้พ่อมาต่อย
กินให้อร่อยเด้อ
งานที่เจ้า
นะคุณป้านะ
มาพ่อแม่เฮ็ดให้
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ผมเอ้ย
โอ้
ช่างพงอยากทำหัวมนุษย์ต่างดาวนะ
นั่งไปนั่งมาก็จะมัดจุกให้กันวะนี่ แม่มาต่อยกำลังจะมัดจุกให้ช่างพงนะคะ แล้วที่จะมัดจุกนี่ก็เพราะว่าดอกทานตะวันเป็นเหตุ
เมื่อคืนเห็นกล้องในที่ตั้งไว้มี
ทำที่เสียบดอกทานตะวันนะคะ
เมื่อคืน
ผมหากระตันมาใหม่ๆอยู่แหม เสียสูงอะเนาะ
เกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มสาว
เมื่อคืนถ้ามี
คู่นี้นะครับ
ดอกทานตะวันเป็นเหตุสังเกตได้ก็จะมัดจุก นั่นนั่นเห็นไหมคะช็อตเด็ด นี่นี่นี่
ในเอากล้องไว้ในรถ
โอ้ทรงผม
น่าจะเป็นผมกับช่างตั้มนะเมื่อคืนนี้ที่เดิน
สวยละ
มาต่อยกำลัง พัดดอกไม้ให้กับช่างพง
โอ้โห ทรงอะไรคะเนี่ยสวยจังเลย
ขนาดบ่ สวยใช่บ่
ทรงสวยสวยทรงสวยทรงสวย ทรงสวย
เอียงมาทางพี่เสือ
นี่นะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องโกโก้ไลท์นะครับผมวันนี้ช่างพงเป็นสาวแล้วนะ
เป็นสาวแล้วค่ะ
ช่างพงเป็นสาวแล้วนะครับผมดีใจด้วยนะครับผมนะ ดีใจด้วย
ดีใจที่เป็นสาวแล้ว
ครับ
ช่างพงเปลี่ยนไปนะเพราะว่ามันร้อนเกินไป
จะได้ค่าดอง
น้องถุงทองถุงทองเห็นไหมคะใครอยู่ข้างๆเปลี่ยนไป
นะคะช่างพงไปเป็นลูกสะใภ้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์แม่มาต่อยนะคะที่เบอร์06302 สามารถที่จะรับเลี้ยงนะคะไปดูแลได้นะคะที่บ้านนะ
รับเลี้ยงได้นะ
โอ้
ถุงทอง
ของลูกก็เป็นตะจุกขึ้นด้วยแม่จังหน่อย
ช่วงกระบายครับผม
อันนี้ก็คือด้วยความร้อนเป็นเหตุด้วยไหม
ความร้อนเป็นเหตุสังเกตได้
โอ้โห เนี่ยถุงทองอารมณ์ดีเลย
ยิ้มใส่เลยครับผม
เมื่อสักครู่นี้ถุงทองอารมณ์ไม่ดีแต่ตอนนี้โอ้โหอารมณ์ดีเลยอ่ะ
โน่
อากาศมันร้อนธรรมดาเป็นอย่างนี้ครับ
แม่ยุพาสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงพ่อสวยบ่
เป็นนางนักหัวอยู่
ใครจะจีบช่างพงก็ติดต่อผ่านแม่มาต่อยนะครับผม
แม่มาต่อยเป็นไรร้อนหรอ
สงสัยอากาศจะร้อนไปหน่อยนะ
แพม
พอดีแดดมันแรง
แพมเอารถมาพาพ่อไปหาหมอหน่อยเร็ว เอารถมาพาพ่อไปหาหมอเลย
นะฮะตอนนี้ช่องเบานู่นหลานลุง
อ๋อคุณแทงจังนะครับคุณพี่ต้อยนะครับสวัสดีครับ
เครื่องนี้เดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อนนะครับผม
โอเคสว่างแล้วครับต้องเพิ่ม
ให้ใจแถมตัวด้วยได้เปล่าสสได้
เครื่องที่เห็นหน้าพี่เสือนะเดี๋ยวจะลงไลฟ์เนาะนะครับ กระโดดไป
ฝากด้วยนะครับซีรั่มนะครับซีรั่ม
ทอ เอ้ยได้อุ้มแล้วได้จับถุงทองแล้ว
กระโดดไป EP 12 ต่อนะ
แบบว่าดอกมันใหญ่มากเลยนะคะ
คู่มินินะครับโปรคู่มินินะครับโปร
เต็มที่
เลย
แม่ตอมจะได้ผัวใหม่บ่
คุณจินดา
ก็มีโปรใหม่ล่าสุดเป็นโปรของโปรลุงพลนะครับเนาะ
สร้างเองกับมือ แม่มะต๋อยสร้างเองกับมือใช่ไหม
ทำเองกับ
ทำเองกับมือเลยนะผมนะ
ขอบคุณนะผมกระโดดไปที่ EP 12 ต่อนะกระโดดไปต่อ
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เขาจะมีเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโกโกไลท์ด้วยนะครับผม
ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารัก
นอนไม่ต้องอากาศมันฮ้อนมันเป็นที่แดง
จะแอบเอา
มันฮ้อนหลาย
ซี่ก็ฝากไปดู
จะเอารถลุงจะแอบเอารถลุงไปเที่ยวนะครับ
บรรยากาศก็น่ารักนะคะยูทูบเบอร์ในขณะที่พักเที่ยงนะคะ
เอามาห้อย
แต่ก็ไม่ได้พักนะบางคนก็นอนพักผ่อนบางคนก็ยังขึ้นไลฟ์บางคนยังถ่ายคลิป
ขายของ
คืออะไรครับมาเฮ็ดมาพ้นสี
บ่าวนุกับแอดชัยก็ขยันค้าขายมากนะคะทางโน้น
มันบริหารที่เบิ่งมันหนัก
อ่า
เป็นห้อยได้เลย
ทำแบบไหนก็หล่อนะครับเพราะว่าคนมันหล่ออยู่แล้วนะ
นี่
โอ้ยโอ้ยนอนสั่งคงเปลี่ยน
ขอบคุณเจ้าชมครับผมยายรองจะหลับแล้วให้ยายรองนอนก่อนนะ
พักแล้วเนาะ
ถ้าได้สองนู่นยืมอีกแค่ดอกนึงไหมผู้ชายสองดอกนะ
ฮะ
เฮ้ยไหนพูดสองดอกนะแม่
ลงทางตะวันมาเยอะๆนะจ๊ะ
เดินมาเห็น เดินจะมาหากลุ่มสาวๆนี้ พอดีเจอถุงทองก็เลยอยากไปจับถุงทองหน่อย
นะครับ
คือว่า
เบอร์โทรนะครับ
ลูกไผวะมันก็บอกไปนอนน้ำแม่มึงหึที่ไปนอนน้ำแม่โตโตคือมานอนหยังอยู่บอนเฮานี่หันบาดนี่หึโอ้ยขั้นหลายเนาะเกากีบไงกีบอยากให้อันหาเฮาหามัดติบ่ได้รูปได้ค้ำจักเพื่อพัดแต่บ่มีมัดวันหนึ่งหันเอาขาจกหูจนว่าเป็นหูสิบาดเบิดโอ้ยอีหลาขั้นที่อยากอาบน้ำบอกแม่